สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็อยู่ตรงใกล้ๆปากซอย ลูกหลวง สิบสาม นะครับ ตรงนี้ถนนลูกหลวงริมคลองเทเวศนะฮะด้านนี้เป็นเฮ้ยไม่ใช่คลองพดุงนะครับคลองพดุง อ่าตรงเทเวศนะครับ ตรงนี้มีร้านบะหมี่ปูนะครับ ไม่มีชื่อก็เรียกร้านบะหมี่ปูกันนะครับ ขายมานานแล้ว อ่ะ อร่อยราคาประหยัดครับ เฮียนี่ชื่อร้านอะไรนะครับ
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อ ร้านบะหมี่ปูนะ ก็อยู่ติดกับครัวแซ่บอีสานนะฮะ ไม่มีชื่อนะครับ แต่ว่าคนกินกันเยอะมากเลยนะครับ พอลูกค้าลุกนี่ต้องรีบเคลียร์เลยนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสดีอยู่กรุงเทพครับ ผมก็ มาตระเวนดูนู่นนั่นนี่พาเดินย่านนู้นย่านนี้นะครับ หลายคนอาจจะ อยู่อยู่กรุงเทพก็จริงนะครับ แต่ว่า กรุงเทพมีมุมมีโซนหลายอย่างที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะครับ หรือว่าแค่ผ่านนะครับ ไม่มีโอกาสนั่งแวะก็เอาบรรยากาศพวกนี้มาฝากกันนะครับ นี่ครับหน้าตา สี่สิบห้าบาทไม่แพงเลยครับ มีเนื้อปูอย่างนี้แล้วก็เนื้อ บะหมี่นี่น่าทานมากครับ สุดยอดเลย อ่าแล้วก็ power bank ร่วง ขอถั่วก็มาครับ ถั่วมาเป็นอย่างนี้ครับ เต็มๆนะ ขอถั่วได้ถั่วครับ ใช้มือเดียวนี่ลำบากแล้ว
ขอสิบบาทให้ตังค์นะ
เอาพริกหน่อยนะครับ เปิดแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับ เดี๋ยวมาลองทานกันครับว่าเป็นยังไง อืม เส้น โอ้ นี่เส้นเล็กแบบกวางตุ้งแท้ๆครับ โอ้ เกี๊ยวซ่อนอยู่ข้างล่างครับ ผักเกี๊ยวน่าทานมากครับ เกี๊ยวกุ้ง เนี่ย สุดยอดเลย ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะคลุกนะครับ รอไม่ไหวแล้วขอจัดการเกี๊ยวก่อน อืม อร่อยมาก ลวกกำลังพอดีเลยครับ แล้วเป็นการลวกแบบอันนี้มันทำ แบบรสอร่อยอ่ะ ดีงามมากครับ ร้าน ไม่มีชื่อครับ แต่ว่ารสชาติเด็ดขาด ผมทำ power bank ร่วงไปข้างล่าง เมื่อกี้มันเลยดึงสายดึงมา ชิมเส้นครับ อืม อร่อยครับ ผมลงถั่วไปเพิ่มนะ ร้านนี้ไม่มีชื่อนะครับ ในแผนที่ Google Map เขาเขียนแค่ว่าบะหมี่ปู อ่า ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็คลิกเข้ามาดูว่าบะหมี่ปู ครับสุดยอดครับ ราคาก็ไม่แพง มีตัวบดให้ด้วยในประทับใจมาก อืม แล้วอร่อยครับ นี่ครับ บริเวณหน้าร้าน ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นท่ารถห้าสาม ฝั่งตรงนู้นก็เป็นท่ารถห้าสามครับ นานๆผมกลับมากรุงเทพทีครับ เดี๋ยว สั่งเพิ่มเอา เนี่ยครับ เอาเอาเกี๊ยวน้ำเพิ่มครับทานนี่
ใส่ทั้งปูทั้งหมูแดงไหม
ครับ
เดี๋ยวน้ำจาง
สั่งเกี๊ยวน้ำเพิ่มเลยครับ อร่อย ผมตาม channel feelthai อยู่นะครับ ใน YouTube ต้องขออภัยหลายๆท่านที่เปิดเข้ามาเจอตอนดึกๆนะฮะ พยายามจะตั้ง ก็ต้องใส่ ยู อาร์ แอล ไว้บ้างนะครับ ไม่งั้นคนอื่นเขาก็ ขโมยคลิปไปนะ Facebook เขาก็ไม่ค่อยเอาใจใส่นะ วันนี้ลูกค้าเริ่มซาครับ ได้มาเร็ว เกี๊ยวน้ำปูหมูแดง เดี๋ยวผมค่อยจัดการต่อ เดี๋ยวขอ จัดการเกี๊ยวน้ำก่อนนะ อืม ตักตรงนี้ครับที่มีเนื้อปู อืม ได้ได้เลยครับ โอ้เกี๊ยวนี่ทำได้ดีครับแป้งในเส้นสุก นะครับแล้วก็ เนื้อ เนื้อก็สุกครับเข้ากันเนี่ย ก็กินไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตานะครับผมไม่ชอบวิดีโอเซลฟี่เดี๋ยวนี้วิดีโอเซลฟี่กันเยอะ ผมเองก็เบื่อหน้าตัวเองมากแล้วครับ ไม่อยากให้คนอื่นมาเบื่อด้วย เขามีป้ายเขียนไว้ด้วยว่าบะหมี่กวางตุ้งแท้ๆ ใช่ครับของแท้ด้วยเพราะว่าเส้นนี้เส้นเล็กนะครับ บะหมี่กวางตุ้งจะเป็นเส้นเล็ก อืม อืมครับ อร่อย เดี๋ยวผมก็จัดการที่เหลือให้หมดนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันวันนี้อยู่ที่เทเวศนะครับถนนลูกหลวงริมคลองผดุงครับ ถนนลูกหลวงสิบสามครับ